เครื่อง <coughs> ตัดหญ้า Honda GX 35 เวลา เราจะได้เปลี่ยนตัวกระเดื่องวาวนี้ เราทำแบบง่ายคือเราไม่ต้องถอดอย่างอื่นละ เปลี่ยนแต่มันเนี่ยไม่ต้องถอดฝาสูบไม่ต้องถอดอย่างอื่นเลย เอาง่ายๆเลยตอกออกเลยเนี่ยตอกกระแทกออกเสร็จแล้วก็เปลี่ยน ใช้เวลาไม่นานนะครับ เดี๋ยวเดียวก็เสร็จ เอาแบบง่ายเลยครับ ใช้เทคนิคนิดหน่อย เอาไขควงตอกก่อนเลย เนี่ยออกแล้ว นี่สำคัญตอนประกอบเนี่ยเราต้องเอาให้ตัวนี้มันตรงกันเนี่ยบาทั้งสองอันเนี่ย ให้มันตรงกันแค่นี้มันได้ มันก็จะมีจุดรับนี้ สองจุดนี้ มาคือมันจะรับที่บ่านี้ เนี่ยบ่า ที่เห็นนี่นะ ถ้าบ่านี่มันไม่ตรงอ่ะมีปัญหาเลย ตอนเราตั้งวาล์วมันจะไม่ได้ ตอนประกอบ ได้ถอดอันนี้ออกก่อนเพื่อความสะดวก ให้บาตัวนี้เนี่ย นี่บามันก็จะ มา นี่กันจะมาทับกันนี่ บาตัวนี้มาทับนี่ เราก็เอาบานี้ เนี่ยนี่ สังเกตเนี่ยนะบ่านี่ เนี่ยบ่านี่มันก็โดนกันนี่ อันนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราบ่าชนว่า บ่าตัวนี้ก็ชนนี่ ห้ามไปโดนใส่วาล์ว ให้ลูกสูบสูงสุด ให้ลูกสูบอยู่จังหวะสูงสุด แล้วก็ใส่เลย หันตัวนี้ขึ้นก็ได้ นี่จะมีลูกศร เสร็จแล้วก็ตั้งวาล์วหน่อย ไอดีให้พอขยับได้นิดหน่อย ไอดีพอขยับได้นิดหน่อย ถ้าห่างมากก็ดัง ไอเสียก็ ห่างกว่าไอดีนิดหน่อยพอรู้สึกได้แค่นั้นพอ ถือว่าไม่ยาก อันนี้ก็ถือว่าจบขั้นตอนการ ประกอบหรือการถอด ไอ้ กระเดื่องเล้าลิ้น หรือไอ้ตัวตั้งวาล์วตัวนี้ ซึ่งมันก็หักบ่อยนะครับตัวนี้มันก็หักกันบ่อยบางทีก็หัก มันก็เปลี่ยนอย่างเนี้ยมันก็ใช้เวลาไม่นานครับ ง่ายๆ เราจำไว้ว่าถ้าสมมุติ ว่าถ้าเราไม่ได้ถอดตัวนี้เนาะ แต่ตอก ออกเรียบร้อยตอนใส่แล้วก็สอดเข้าไป จับสอดให้อยู่ตำแหน่งนี้แล้วก็ตอก ตั้งระยะตัวตั้งวาล์ว ให้มัน เนี่ยได้ที่ของมันดูมันก็โดยประมาณก็เนี่ย บ่ามันก็เนี่ยบ่ามันก็ตรงๆกันเนี่ยโดยประมาณ บ่าสองอันนี้ต้องขนานกัน